มัน18เมื่อมันปีครึ่งแล้ว
ครับเล่าให้ฟังหน่อยเหตุการณ์มันหายยังไงเกิดเหตุเกิดตรงไหน
ก็
สว่างครับพี่เห็นปะ
จอด เอาตรงนั้นไหม
แป๊บนึง
รถที่สองหายไงก็เลยไล่บี้ไล่อะไรกันอยู่ก็ถึงด่าไอ้แบงค์บอกเชื่อทำไมมึงไม่มาสัมภาษณ์วะ แทนที่จะมาใช่ป่ะล่ะ อะไรกี่โมง
ก็ก่อน วันก่อนหน้าที่รถจะหายฝนตก
ครับผม
ก็คือผมก็ไม่ได้ใช้รถเลยจอด
วันฝนตกหนัก
ใช่ครับ
ครับผม
รถจอดทิ้งไว้ทั้งวันเลย
ครับ
ก็ กลับบ้านเข้ามากลับเข้ามาก็ประมาณทุ่มกว่าๆก็ยังเห็นรถอยู่
ครับ
ครับก็ขึ้นห้องนอนแล้วก็ลงมาอีกวันหนึ่งประมาณ9 โมงก็เจอว่ารถหายก็ไปแจ้งความครับ
ครับผม คือหายช่วงกลางคืน
ครับแล้วก็มาไล่กล้องดู ประมาณน่าจะประมาณตี 2ถึงตี 2กว่าถึงตี 3ครับ
คือในห้วงเวลาของเคอร์ฟิว
ใช่ครับ
ครับผมอ่ะต่อ
จากนั้นยังไงต่อ
ก็ ก็เราก็ไปไล่ดูกล้องของเมืองพัทยาครับก็
ครับผม
ตามไป ไปทางข้างโรงเรียนเมืองเจ็ด
ครับ
แล้วก็เลี้ยวขวา ไปมุ่งหน้าชัยพฤกษ์แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยชัยพฤกษ์2ครับแล้วก็ ไปเห็นจุดสุดท้ายก็คือตรง หน้าเซเว่น วัดชักนอกครับหน้าโรงเรียนวัดชักนอก
คือเข้าพื้นที่ห้วยใหญ่ไปแล้ว
ใช่หน้าตรงนั้นน่าจะใช่ครับไปขอดูกล้องของเทศบาลห้วยใหญ่ครับก็ดูแล้วก็
ครับผม
รถไม่ได้ออกไปทางห้วยใหญ่ครับน่าจะอยู่โซนแถวๆชักนอกตรงนั้นครับ
อืมครับแล้วก่อนหน้านี้เราพอทราบไหมครับว่ามีเกิดเหตุรถหายอะไรเงี้ยครับ
ณที่นี่ใช่ไหมครับ
หมายถึงที่อื่นนะครับในพื้นที่อำเภอบางละมุงของเรา
อ๋อที่อื่นก็ได้ข่าวมาบ้างครับ
ครับผมแล้วเราได้มีการล็อกหรืออะไรยังไงบ้างไหม
ครับผม ก็ คือจริงๆล็อกคอครับ ล็อกคอแล้วก็ให้ตำรวจแบบ เร่งตามให้หน่อยก็ดีครับเพราะว่า ก็ยังผ่อนไม่หมดด้วยอะไรด้วยครับ
เหลืออีกประมาณเท่าไหร่ครับที่ผ่อน
ถ้าคิดเป็นจำนวนเงินก็ประมาณ 110,000ครับประมาณนั้น
แสนกว่า ครับอยากฝากเตือน เพื่อนๆที่ใช้รถยังไงบ้างครับพี่
ก็โซ่ครับล็อกโซ่เยอะๆเลยก็ได้ก็ดีครับ
ครับป้องกันไว้ก่อน
ครับผม
ขนาดตรงนี้เข้าออกทางเดียวน่ากลัวยัง
โอเคป่ะ
ใช่ครับ
เขาออกทางเดียวใช่ไหมครับเนี่ย
ทางเดียวพี่
ใช่ยังนี่เลย
ทางเดียวแม่งยังเข้ามาเอาเลย